ความสุขจากการให้ การเติมเต็มใจที่ง่ายและลึกซึ้ง การค้นพบความสุขที่ซ่อนอยู่ตลอดเส้นทางที่เราพูดคุยกัน เรื่องการกลับมาฟังเสียงใจตนเอง หรือการสร้างความสงบภายใน มีอีกรูปแบบของความสุขที่เกิดขึ้นได้ง่าย แต่ส่งผลลึกซึ้งต่อจิตวิญญาณของเราอย่างมาก นั่นคือความสุขที่แท้จริงจากการเป็นผู้ให้ คุณเคยรู้สึกไหมว่า ในนาทีที่เรามอบสิ่งดีๆ ให้แก่คนอื่น ไม่ว่าจะเป็นรอยยิ้มที่จริงใจ ของขวัญ หรือเพียงแค่คำพูดดีๆ ความสุขที่เกิดขึ้น ไม่ได้อยู่แค่ที่ผู้รับเท่านั้น แต่หัวใจของเราเองกลับรู้สึกอิ่มเอมและเต็มเปี่ยมอย่างหนึ่งบอกไม่ถูก ของขวัญที่ต้องไม่ใช้เงิน บ่อยครั้งที่เราเข้าใจว่า การให้ต้องหมายถึงการบริจาคเงินจำนวนมาก หรือการให้ของมีค่า แต่ในความเป็นจริงแล้ว ความสุขจากการให้ไม่จำเป็นต้องรอให้เราร่ำรวยหรือพร้อมสมบูรณ์ก่อน สิ่งที่คนอื่นต้องการอาจไม่ใช่สิ่งของราคาแพง แต่คือความใส่ใจเล็กๆ ที่จริงใจ การให้ที่ทรงพลังและย้อนกลับมาเติมเต็มเรา นั้นมักมาในรูปแบบที่เรียบง่าย เช่น การช่วยเหลือเล็กๆ น้อยๆ ในชีวิตประจำวัน การเปิดประตูให้ใครสักคน หรือการนั่งลงฟังเรื่องราวของใครสักคนโดยปราศจากการตัดสิน การกระทำที่ดูเล็กน้อยเหล่านี้กลับกลายเป็นของขวัญที่ย้อนกลับมาสู่เราเอง พลังของการให้ที่เปลี่ยนมุมมอง เมื่อเราเลือกที่จะให้ เรากำลังส่งข้อความบางอย่างถึงเราเองโดยอัตโนมัติ การให้เป็นการยืนยันว่า หัวใจของเรายังมีพื้นที่ มีพลัง และยังมีคุณค่ามากพอที่จะส่งต่อความดีงามออกไป เติมเต็มไม่ใช่ทำให้ขาด ความเข้าใจผิดทั่วไปคือ การให้จะทำให้เราสูญเสียหรือขาดแคลน แต่ในความเป็นจริงแล้ว การให้ไม่ได้ทำให้เราขาดนะคะ แต่กลับทำให้หัวใจของเราเต็มและเบาลงยิ่งกว่าเดิม ประโยชน์ทางจิตวิทยา แนวคิดนี้สอดคล้องกับผลวิจัยทางจิตวิทยาที่พบว่า การแสดงความเมตตาหรือการช่วยเหลือผู้อื่น ที่เรียกว่า altruism มักจะนำไปสู่การลดระดับความเครียด และเพิ่มความรู้สึกเชื่อมโยงทางสังคมทำให้ผู้ให้มีสุขภาพจิตที่ดีขึ้น และรู้สึกว่าชีวิตมีความหมาย ลองฝึกให้ง่ายๆในวันนี้ ความสุขนี้เริ่มต้นได้ง่ายมาก และสามารถทำได้ทันทีไม่ต้องรอเวลาพิเศษ ลองทำสิ่งเล็กๆ เหล่านี้นะคะ ยิ้มทักทายคนแปลกหน้าระหว่างที่คุณกำลังเดินทาง ส่งข้อความสั้นๆ เพื่อให้กำลังใจใครบางคนที่คุณรู้จัก กล่าวคำขอบคุณคนใกล้ตัวที่บางทีเราอาจหลงลืมไปนานแล้ว แล้วคุณอาจจะรู้สึกประหลาดใจนะคะ ว่าการให้ที่ดูเรียบง่ายเหล่านี้ สามารถทำให้หัวใจของคุณเบา และสว่างไสวขึ้นได้มากแค่ไหน บทสรุปที่อยากฝากไว้ การให้คือของขวัญที่เรามอบให้ทั้งเขาและตัวเราเอง ลองเริ่มต้นวันพรุ่งนี้ด้วยการให้อะไรบางอย่าง แม้เพียงเล็กน้อย แล้วเฝ้าสังเกตดูว่าหัวใจของคุณจะอบอุ่นและเต็มเปี่ยมขึ้นได้อย่างไร เพราะเมื่อจิตดีเช่นนี้ ชีวิตก็เปลี่ยนได้อย่างน่าอัศจรรย์ และการขอบคุณก็เป็นพลังบวกที่เปลี่ยนวันธรรมดาให้พิเศษได้เช่นกัน ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันมาจนถึงตอนนี้ แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปกับรายการ จิตดีชีวิตเปลี่ยน วันนี้สวัสดีค่ะ